ชื่อชั้นของ Toyota ในประเทศไทย ถือว่าได้รับการยอมรับมานาน ชนิดที่เรียกว่าผูกขาดก็ว่าได้ แต่ในช่วงหลังๆ ที่เริ่มมีคู่แข่งเข้ามาทำตลาดมากขึ้น บวกกับกระแสความนิยมรถยนต์ประเภทต่างๆที่เปลี่ยนไป ทำให้ยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota ที่เคลื่อนตัวได้ช้าอยู่แล้ว ปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ได้ยาก และไม่ทันการเท่าที่ควร เห็นได้จากตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ที่ผู้บริหารของ Toyota เอง ต้องออกมาให้ความคิดเห็นในเชิงที่ว่า ยังไม่ถึงยุคของรถยนต์ไฟฟ้า แต่จะเป็นยุคของรถยนต์ไฮบริดที่จะยังครองตลาดได้อีกหลายปี แต่นั่นก็ชัดเจนแล้วว่า วิสัยทัศน์ดังกล่าว ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในเมืองไทย ที่คงไม่มีใครคิดมาก่อนว่า รถยนต์ไฟฟ้าจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วถึงขนาดนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ Toyota ยังคงมีภาพลักษณ์ของรถยนต์ที่น่าเชื่อถืออยู่ ก็คือการที่มียอดขายรวมเป็นอันดับหนึ่งของตลาด ด้วยการจำหน่ายรถยนต์ใน segment ต่างๆมากที่สุด ในบรรดาค่ายรถยนต์ที่ทำตลาดอยู่ในเมืองไทย และการที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดก้อนใหญ่ ในตลาดสำคัญอย่างรถกระบะขนาด 1 ตัน ซึ่งได้แก่ รถกระบะเพียวปิกอัพและรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV แต่สิ่งที่ทำให้ Toyota เริ่มสั่นคลอนอย่างหนัก ก็คือการที่ถูก Isuzu เข้ามาแย่งแชมป์คืน ในตลาดที่ตัวเองเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปี อย่างตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพใน 2 ปีล่าสุด และยังไม่มีท่าทีจะกลับขึ้นไปเป็นที่ 1 ได้ อย่างน้อยก็ในช่วง 1-2 ปีนี้ ตลาดรถ PPV จึงเป็นสิ่งที่ Toyota จะต้องรักษาไว้ในทุกทางเท่าที่จะทำได้ เพราะ Isuzu เริ่มตีตื้นขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไป ตลาดนี้อาจจะรักษาได้ยากขึ้น เพราะตลาดมีทางเลือกที่สดใหม่กว่า อย่าง All New Ford Everest โฉมใหม่เข้ามาเติมสีสันทำให้ตลาดนี้มีการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นไปอีก และจากรายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ตลาดโดยรวมมียอดขายทั้งสิ้น 74,489 คัน เพิ่มขึ้น 26.3% ประกอบด้วยรถยนต์นั่ง 22,590 คัน เพิ่มขึ้น 19.1% รถยนต์เพื่อการพาณิชย์ 51,899 คัน เพิ่มขึ้น 29.8% และรถกระบะขนาด 1 ตันใน segment นี้มีจำนวน 41,447 คัน เพิ่มขึ้น 33% ในส่วนของตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 มีปริมาณการขาย 5,725 คัน เพิ่มขึ้น 19.3% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 4 Ford Everest อันดับ 5 Nissan Terra ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Toyota ทำยอดขาย Fortuner พุ่งกระฉูดถึง 2,915 คัน เติบโตจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนถึง 50.3% ครองส่วนแบ่งทางการตลาดเกินครึ่งคือ 50.9% ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง Isuzu MU-X ถึงเกือบเท่าตัว ซึ่งทำได้ที่ 1,659 คัน ลดลงจากปีก่อน 10.4% แต่ก็ยังสามารถรั้งอันดับ 2 เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เพราะทิ้งห่าง Mitsubishi Pajero Sport ถึงเกือบ 1,000 คัน ส่วนอันดับ 4 ยอดขายร่วงตามคาด นั่นก็คือ Ford Everest ที่ทำได้เพียง 391 คัน ถือเป็นช่วงสุดท้ายในการทำตลาดก่อนเปลี่ยนโมเดลทั้งคัน ทำให้น่าจับตามองต่อไปว่า หาก Ford เริ่มทำตลาด All New Everest แบบเต็มตัวในช่วงกลางปีเป็นต้นไป PPV สัญชาติอเมริกันรุ่นนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะด้วยขนาดของตลาดที่ค่อนข้างเล็ก อันดับยอดขายอาจจะถูกเปลี่ยนมือได้ง่าย แม้ว่า Toyota Fortuner ที่ถือว่าอันดับหนึ่งตลอดกาลก็เคยถูก Isuzu MU-X ลูบคมมาแล้ว การขึ้นไปแทนอันดับ 3 อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ไม่ใช่เรื่องยาก ส่วนอันดับ 2 Isuzu MU-X ทาง Ford ก็อาจจะต้องออกแรงพอสมควร แต่หากจะขึ้นไปเป็นที่ 1 ของตลาด อาจจะต้องรอดูความเป็นไปได้อีกครั้ง หลังจากการทำตลาดแบบเต็มตัว ว่าตลาดจะตอบรับอย่างไร ส่วน Nissan Terra ถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นกว่าปีก่อนมาก จากการปรับโฉมใหม่ ในส่วนของตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ใน 2 เดือนแรกของปี 2565 มีประมาณการขาย 10,486 คัน เพิ่มขึ้น 15.3% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Mitsubishi Pajero Sport อันดับ 4 Ford Everest และอันดับ 5 Nissan Terra ยอดขายสะสมใน 2 เดือนแรก อันดับยอดขายยังเป็นเหมือนอันดับรายเดือน คือมี Toyota Fortuner นำโด่งเป็นอันดับ 1 ตามมาห่างๆโดย Isuzu MU-X ซึ่งผ่านมา 2 เดือนจะเห็นว่าระยะห่างอยู่ระดับหลักร้อยหรือหลักพันเท่านั้น ซึ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงในด้านอันดับเกิดขึ้นได้ไม่ยาก หากมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในตลาดเกิดขึ้น เช่นการเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ หรือการปรับโฉม รวมถึงการปล่อยแคมเปญพิเศษ เพื่อกระตุ้นตลาด หรือแม้แต่การจำหน่ายให้แก่ลูกค้าองค์กรใหญ่เพียงโครงการเดียว ก็อาจจะทำให้อันดับเปลี่ยนแปลงได้ในทันที ความอ่อนไหวของตลาดนี้จึงมีอยู่สูง นั่นทำให้ All New Ford Everest มีลุ้นในทุกอันดับรายเดือนในทางทฤษฎี แต่อาจจะยากในด้านยอดขายสะสม โดยเฉพาะในปีนี้ที่กว่าจะขายได้อย่างเต็มรูปแบบ ก็อาจจะต้องรอกลางปีขึ้นไป แต่หาก Everest ทำได้ดีในด้านยอดขายรายเดือน ก็น่าจะทำให้เห็นภาพรวมของตลาดในระยะกลางถึงระยะยาวได้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ